เมื่อก่อนผมมีที่อยู่สามสิบไร่ ตอนนี้ก็
ปลูกมันได้ไร่ละห้าตัน
ปลูกปลูกมันเนี่ยจริงๆอะตอนนั้นอะมันไม่มีปุ๋ยมีอะไรทั้งสิ้น ยาดังดายเอาอะไรเอาเงี้ยตอนนี้ก็
สิบแปดเดือนได้ไร่ละห้าตัน
มา ขุดแล้ว มันได้ไม่มาก ตอนนี้ก็ไว้ค้างปีสิบแปดเดือนมาได้มาเพิ่มมาเป็นสิบตัน ไอ้ไอ้สิบแปดเดือนเนี่ยหมายความว่ามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือว่าสิบเดือนเนี่ยมันสิบเดือนเนี่ยมันได้แค่ประมาณห้าตันหรือหกตัน ผมไว้อีกเจ็ดแปดเดือน ผมเพิ่มขึ้นมาอีกห้าตันเป็นสิบตัน เนี่ยผมผลิตมันได้ตรงนี้แต่ลงทุนน้อยลงทุนไปอีกประมาณ ไม่เกินไร่ละสองพัน ผมได้เพิ่มมาห้าตัน เนี่ยผลสำเร็จเฉพาะตรงนี้ เพราะว่ามีไร่ต่อต่อมานี่เพราะว่า ขยายเรื่อยๆขึ้นมาเพราะว่าสำเร็จตรงนี้ ตอนนี้ <coughs> ทำได้ไร่หนึ่งก็ประมาณสามตัน ในมา พัฒนามาให้ดีขึ้นมาก็ได้ ค้างปี สิบแปดเดือนก็ได้ ห้าตัน จากห้าตัน ตอนนี้พัฒนาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก็ คัดสายพันธุ์ใหม่ที่ไหนดก ไหนดีก็เอามาพัฒนา คือได้เป็นผลสำเร็จคือว่าได้ได้ละสิบตันสิบแปดเดือน พอสำเร็จแล้วมีที่ขยายขยายที่ออกมาเรื่อยเรื่อยมา ได้เงิน ก็มาซื้อที่ต่อต่อต่อมีบ้านมีรถเพราะว่าเพราะมันสำปะหลัง ที่ผมสำเร็จขึ้นมานี่ผม สิ่งยาเสพติดนี่ผมไม่ยุ่งเกี่ยว เช่นบุหรี่เหล้า ทุกชนิดการพนันไม่ไม่ยุ่งเกี่ยว ที่สวนสำเร็จนี่นะ มีพัฒนาการว่าทำบุญทำทานนี่ผมไปทำ ทุกอย่างช่วยเหลือคนอื่นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการโกหก ขนาดตายปุ๊บนี่ วิ่งมาเนี่ยไม่มีเงิน เอาไปก่อนเลยสองหมื่นหมื่นสองหมื่นเสร็จเรียบร้อยเอามาให้คืน ช่วยเหลือมาขนาดนั้น ทุกอย่างผมทำมาตลอด ผลสำเร็จของผมอะคือว่าผมช่วยเหลือมาตลอดแต่ชาวบ้านที่อยู่หมู่หมู่ของผมนะ ทำงานนะอย่าไปเห็นแก่ตัว คือว่าช่วยเหลือคนอื่นมั่งดูแลคนอื่นมั่งทุกอย่างผมต้องดูแลเขา แต่ก็ ผลสะท้อนมามันก็ก็ดีขึ้นมาเยอะครับผม